สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้ค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะเราออกอากาศทุกวันอาทิตย์ค่ะ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทาง TNN สอง ช่อง True Vision หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะกับเรื่องจริงของพลังงานที่พวกเราคนไทยทุกๆคนจะต้องรู้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืนนะคะเดี๋ยวเรามาสนทนากันในช่วงหน้าค่ะ
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่ ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก
ท่านผู้ชมคะรายการพลังงานวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านดร.ทวารัฐ สูตบุตรนะคะท่านเป็นรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
อันดับแรกก็คงต้องถามท่านรองทวารัฐนะคะเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องของพลังงานหลายคนบอกโอ้โหพลังงานนี่เป็นสิ่งที่หมดไปเรื่อยๆ
ครับ
เราจะมีวิธีไหนไหมคะที่จะสามารถทำให้ใช้พลังงานได้นานๆหรือว่า อนุรักษ์พลังงานไว้อย่างยั่งยืนนะคะ
ครับวิธีที่ดีที่สุดของการทำให้เกิดการใช้พลังงานยั่งยืนยั่งยืนก็คือการอนุรักษ์พลังงานครับการอนุรักษ์พลังงานก็แปลว่าประหยัดใช้อย่างคุ้มค่าใช้เท่าที่จำเป็น นะครับถ้าถามว่าทำอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
ผมคงต้องแนะนำว่าการอนุรักษ์พลังงานให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยจะต้องเริ่มจากการรู้ตัวเองก่อนนะครับรู้ตัวเองก็แปลว่าหนึ่งรู้ว่าใช้พลังงานที่ไหนอย่างไรบ้าง นะครับ
อืม
แล้วก็ในต้นทุนเท่าไหร่นะครับเอาสองคำถามนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ใช้ที่ไหนอย่างไรก็แปลว่าหนึ่งในหนึ่งวันหรือว่าในหนึ่งเดือนของเราเนี่ยเรามีชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เราใช้พลังงานในรูปแบบใดสมมุติถ้าเป็นบุคคลธรรมดาอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นว่าเออ
โอ้เยอะเลย
จ่ายตั้งแต่ไฟฟ้านะครับตั้งแต่ไฟฟ้าถึงไฟฟ้าแสงสว่างไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศนะครับ
ค่ะ
ในบางกรณีมีรถยนต์
น้ำมันอีก
น้ำมัน
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นเรื่องหุงหาอาหาร
แก๊สในครัวเรือนค่ะ
ก๊าซหุงต้มนะครับอันนี้คืออันนี้คือพื้นฐานเบสิกนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นสถานประกอบการ การใช้พลังงานก็จะสลับซับซ้อนมากขึ้น นะครับเพราะว่าเขามีเครื่องมือเครื่องจักรหลายแบบ นะครับอาจจะเป็นเครื่องจักรที่เป็นลักษณะหม้อต้มไอน้ำหรือว่าจะเป็นเครื่องจักรชนิดที่ว่าเป็นเครื่องอัดอากาศหรือว่าจะเป็นเครื่องจักรที่เป็นประเภท เครื่องทำความน้ำเย็นขนาดใหญ่อย่าง chiller อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
หัวใจก็คือการอนุรักษ์พลังงานจะต้องรู้ว่าเรามีเครื่องเครื่องจักร เครื่องมืออุปกรณ์ใดที่ใช้พลังงาน อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็รู้ต้นทุนของมัน
ค่ะ
การที่รู้ต้นทุนเนี่ยก็จะทำให้เรา ทราบว่าจุดไหนที่จะ มีการปรับเปลี่ยนวิธีการได้บ้างนะครับเช่น บางเรื่องอาจจะ เริ่มต้นง่ายๆจากการที่เปิดปิดเท่าที่จำเป็นนะครับสมัยก่อนมันแมนนวลหมดนะอยากจะเปิดปิดก็เปิดปิดปัจจุบันเนี่ยระบบอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ อืม
ไอ ซี ที มันล้ำยุคนะครับมันก็อาจจะตั้งระบบ control ได้ถ้าเกินเวลาแค่นั้นก็ตัดสวิตช์ออก
ค่ะ
หรือว่าเวลาเราไม่ไม่ move อะไรในห้องหรือว่าห้องไม่มีใครอยู่ แอร์ก็ตัดไฟก็ตัด นะครับของพวกนี้มัน
อืม
มีระบบที่จะช่วยจัดการได้นะครับ
ค่ะ
สองก็คือถ้ารู้ว่าอายุไขของเครื่องจักรเครื่องยนต์นั้นเนี่ย อาจจะถึงจุดที่
สมควร
สมควรแก่เวลานะครับคือยังไม่เจ๊งนะฮะ
อืมค่ะ
แต่สมควรแก่เวลาในการเปลี่ยนใช่
สมรรถภาพมันน้อยลงเหรอคะอืม
สมรรถนะเขาอาจจะยังดีอยู่แต่ว่ากินไฟคือเขากินพลังงาน
อ๋อ ค่ะ
และด้วยราคาขนาดนี้ถ้ายังทู่ซี้ไทยไป ยังไม่เจ๊งนะฮะเครื่องมันยังโอเคอยู่
แต่จ่ายเงินเยอะ
แต่จ่ายเงินเยอะ เปลี่ยนแล้วคุ้มกว่า
อืม ค่ะ
เปลี่ยนแล้วคุ้มกว่านะครับเพราะฉะนั้นในหลายกรณีที่ที่หลายท่านเห็นว่าเอ๊ะทำไมกระทรวงพลังงานมารณรงค์เปลี่ยนหลอดไฟรณรงค์ว่าเออแอร์ต้องทำความสะอาดล้างเนี่ยก็ด้วยทักษะนี้แหละครับก็คือหนึ่ง ถ้าหลอดไฟเนี่ยถึงอายุหนึ่งหลอดมันยังไม่ขาดหรือหลอดมันยังไม่เจ๊งนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ
อืมก็ยังใช้ได้อยู่นะอะไรเงี้ยนะชาวบ้านก็ว่า
ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าถึงจุดหนึ่งเออมันเริ่มจะอ่าอย่างหลอดไส้เนี่ยนะครับถ้าเปลี่ยนวันนี้เนี่ย หกเดือนคืนทุนเพราะว่า หลอดที่มาแทนเนี่ย มันประสิทธิภาพดีกว่าใช้ไฟกินไฟน้อยกว่า
แทนที่จะคิดว่าเอาเราใช้หลอดไส้ให้มัน ขาดไปเลยเก่าไปเลย
ขาดไปคาตาไปเลยอย่างเงี้ย
<laughs> อันนั้นกลับเปลืองเงินค่าไฟมากกว่าเหรอคะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับคราวนี้ลักษณะอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้ตัวเลยถ้าไม่มีข้อมูล
อ๋อ อืมใช่ค่ะใช่
ครับแต่ก็เป็นไปไม่ได้ครับที่ว่าเราจะมีข้อมูลทุกทุกอุปกรณ์ว่าหลอดไฟตอนนี้กินไฟกี่บาทอันนี้เป็นไปไม่ได้แต่ว่าอยากให้สังเกต นะครับ
ค่ะ
และถ้าเป็นอาคารขนาดใหญ่โรงงานขนาดใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าเทคโนโลยีปัจจุบันสามารถทำให้ท่าน มีระบบจัดการพลังงานและก็ระบบจัดการข้อมูลพลังงานได้ดีนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอาคารบางแห่งเนี่ยเป็น
ค่ะ
เป็น intelligent office นะครับก็คือเป็นอาคารอัจฉริยะเขาก็จะแบ่งโซน แล้วครับมีมิเตอร์วัดว่าถ้าแสงสว่างโซนนี้ใช้ไปกี่หน่วยแล้ว แล้วก็ เครื่องปรับอากาศโซนนี้ใช้ไปกี่หน่วยแล้วเป็นต้นนะครับ
สามารถวัดได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สามารถที่จะทำเป็นรายงานบอกผู้บริหารหรือคนที่ดูแลอาคารได้ว่า
อืม
โซนนี้ใช้งานหนัก ค่าไฟขนาดนี้ขนาดนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถทำให้เราจัดการได้นะครับเพราะว่าการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยถ้าท่านผู้ชมอยากจะเริ่มเนี่ยผมอยากจะให้แบ่งเป็น
ค่ะ
สามกล่อง
สามกล่อง
สามกล่อง ครับสามกล่อง
เป็นยังไงคะ
สามกล่องก็แปลว่าหนึ่ง การประหยัดพลังงานจะเกิดขึ้นจากสามกล่องนี้นะครับหนึ่ง การออกแบบแต่แรก นะครับ คือถ้าเป็นอาคารหรือเป็นโรงงานหรือว่าชีวิตเราถ้าออกแบบแต่แรกให้ประหยัดพลังงานเนี่ยมันประหยัดแน่นอน
ค่ะ ก็คือเรียกว่าตั้งแต่งานโครงสร้างอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
โครงสร้างครับใช่ครับคือถ้าปลูกบ้านแล้ว
อ๋อ
แบบบ้านเป็นแบบประหยัดเนี่ย ผมการันตีว่ามันประหยัดแน่อันนี้คือ แต่ว่าในหลายกรณีตอนที่เราออกแบบบ้านเนี่ย
อืม มันไม่ทันซะแล้ว
มันมันมัน
<laughs> สมัยนั้นยังไม่ค่อยมีความรู้
สมัยนั้นยังไม่ได้ถึงนี้ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ที่กล่องที่หนึ่งถ้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าออกแบบแต่แรก เราจะเกิดผลประหยัด
สูงขึ้น
แน่นอนชัดเจน
อืม อันนี้อืมถ้าเราทำค่ะ
กล่องที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรใหม่ให้คำนึงถึงการประหยัดเสียตั้งแต่ออกแบบ
ได้ค่ะ
ทั้งออกแบบบ้านออกแบบโรงงานออกแบบชีวิต นะครับนะ
อืม
กล่องที่สอง
ค่ะ
กล่องที่สองคือเมื่อออกแบบแล้วเนี่ย เราก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็วัสดุซึ่งจะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในโรงงานหรืออยู่ในชีวิตเรา นะครับ
ค่ะ
หัวใจก็คือเลือกอุปกรณ์วัสดุ เครื่องยนต์เครื่องจักรที่ใช้เนี่ยให้เป็นอุปกรณ์ประหยัดพลังงานเสีย
ตั้งแต่ตัดสินใจซื้อเลย
หากเป็นไปได้ตั้งแต่ตัดสินใจตั้งแต่ซื้อหากเป็นไม่ได้ว่าตัดสินใจแต่ซื้อ ถึงจุดเวลาที่จะต้องเปลี่ยนตอนที่เปลี่ยนเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นรุ่นที่ประหยัดพลังงานมากกว่า
แต่ประเด็นที่ทางท่านรองอธิบดีทวารัฐว่านะคะหลายคนมีความรู้สึกว่า บางทีของที่ มีคุณภาพที่ท่านรองว่านะราคามันจะสูงกว่าของทั่วๆไปเราเราจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะจุดคุ้มทุนเนี่ยสรุปแล้วมันมันประหยัดกว่าเลยเพราะราคาเริ่มต้นมันดู
ใช่ครับ
แพงกว่าสำหรับบางอย่างอืม
แพงกว่าใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้คำนวณง่ายๆเลยครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยโดยเฉพาะอุปกรณ์ที่มีฉลากประสิทธิภาพสูงหรือฉลากเบอร์ห้าเนี่ยเราจะบอกอัตราการประหยัดโดยเป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับทุกฉลากที่มีฉลากเบอร์ห้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับจะมีการคำนวณโดยคร่าวว่า ในปีหนึ่งเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายพลังงานโดยประมาณเท่าไหร่สำหรับเครื่องปรับอากาศเครื่องนี้แอร์เครื่องนี้เป็นต้นเราก็จะพอคำนวณได้ได้ว่าถ้าเปลี่ยนแอร์เครื่องนี้เมื่อเปรียบเทียบกับแอร์เครื่องเก่าแล้วเราจะประหยัดเท่าไหร่
อืม อืม
มันก็จะพอคำนวณจุดคุ้มทุนได้นะครับในหลายกรณี ฉลากอุปกรณ์ที่ได้รับฉลาก เบอร์ห้าเนี่ยเป็นการการันตีว่าเกิดผลประหยัดแน่นอนนะครับ เกณฑ์โดยทั่วไปนะครับ payback period ของอุปกรณ์ลักษณะนี้ก็ไม่เกิน สามถึงห้า ปี
คุ้ม
คุ้มแน่นอน
คุ้มอืม
นะครับเพราะฉะนั้นกล่องที่สองก็คืออุปกรณ์เครื่องจักรอะไรที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยอยู่ในบ้านเราเนี่ยขอให้เป็นอุปกรณ์ประหยัด
ค่ะ
เลือกได้แต่แรกเลือกได้เลือกไม่ได้เปลี่ยนเสีย นะครับ
ได้ค่ะ
กล่องที่สามของชีวิตประหยัดพลังงานอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
ก็คือการใช้ชีวิตหรือการใช้ อุปกรณ์ในกล่องที่สองเนี่ย ใช้ยังไงใช้ให้เป็นใช้คุ้มค่า
แอร์แบบอินเวอร์เตอร์อะไรพวกต่างๆอย่างเงี้ยนะ
อันนี้พูดถึงพฤติกรรมละ
ลักษณะตัวของเราเองในการไปใช้อ๋อค่ะ
ตัวเรา ใช่ นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราเราใช้ชีวิตอ อยู่ในออฟฟิศเนี่ย
ค่ะ
เราเรารวมกลุ่มกันเราจะจะจะปรับพฤติกรรมในการที่จะทำงานให้เปิดไฟเฉพาะโซน ให้เปิดแอร์เฉพาะจุดนะครับเป็นต้น หรือการที่ทำกิจกรรมร่วมกันบางอย่าง สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างง่าย แต่ทำให้เกิดการประหยัดพลังงานนะครับ สิ่งเหล่านี้จะพอผนวกรวมกันระหว่างกล่องที่หนึ่งกล่องที่สองกล่องที่สามเนี่ย จะทำให้เกิดการประหยัดพลังงานอย่างยั่งยืนนะครับ ก็คือหนึ่งออกแบบแต่แรก
ค่ะ
ใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงาน แล้วก็มีพฤติกรรมที่คำนึงถึงการใช้พลังงานอยู่
อืม
เป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีวิต ประจำวัน
ค่ะ
คนธรรมดา หรือจะเป็นหนุ่มสาวออฟฟิศ หรือจะเป็นผู้ประกอบการซึ่งเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าคำนึงถึงการประหยัดพลังงานทั้งสามกล่อง
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าการประหยัดพลังงานของประเทศไทยจะเป็นเนื้อเป็นหนัง แล้วก็มีความยั่งยืนครับ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องการประหยัดพลังงานทั้งสามกล่องแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้ท่านรองอธิบดีดร.ทวรัตน์ได้บอกต่อนะคะเพราะว่าดิฉันมีคำถามหลายคนบอกในเมื่อมันเริ่มไม่ได้พร้อมกันนะคะเราน่าจะเริ่มตรงไหนก่อนและที่สำคัญในสามกล่องที่ว่ากล่องไหนน่าจะเห็นผลเร็วที่สุดนะคะช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปี ในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะเราพูดคุยกับท่านรองอธิบดีดร.ทวรัตน์นะคะเรียนถามท่านดร.ทวรัตน์นะคะสามกล่องที่ว่านี้นะ
ครับ
กล่องไหนน่าจะมีผลมากที่สุดในการที่เราจะช่วยอนุรักษ์พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคะ
คือถ้าผลเชิงจิตวิทยากล่องที่สามครับเปลี่ยนพฤติกรรม
เป็นยังไงคะผลเชิงจิตวิทยาคือรู้สึกดี
จิตวิทยาก็แปลว่ารู้สึกดี
อ๋อ
แล้วคนรอบข้างก็รู้สึกดีไปด้วย
แต่ผลอาจจะไม่ประหยัดเงินเท่าไหร่เหรอคะ
ประหยัดอาจจะได้แค่บางส่วนเล็กน้อย
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นผลประหยัดเป็นเนื้อเป็นหนังเลยคือกล่องที่หนึ่งกับกล่องที่สอง กล่องที่หนึ่งก็คือออกแบบแต่แรกเนี่ยผมมั่นใจว่า
อืม
ประหยัดพลังงานได้อย่างน้อย สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อย่างต่ำเพราะว่าเราคำนึงแต่แรกเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีแล้วก่อนก่อสร้างโรงงานก่อนวางทิศทางของบ้าน ก่อนที่จะติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างที่ทำให้มีเป็นฉนวนไม่ทำให้ความร้อนไหลเข้าความเย็นไม่ไหลออกนี่นะ
ค่ะ
ถ้าเราออกแบบไว้แต่แรกเนี่ยการประหยัดเกิดผลแน่นอนแต่ว่า
อืม
มักจะ น้อยคนนักในชีวิตที่จะมีโอกาสทำอย่างนี้ใช่ครับ
เริ่มต้น ใช่
คนเราสร้างบ้านก็
ตั้งแต่คุณพ่อเลย
ชาติหนึ่งแล้วคุณพ่อรับมรดกมาหรือถ้าเราจะสร้างเองเนี่ยชีวิตหนึ่งอาจจะได้สร้างบ้านตัวเองสักครั้งเดียว
<laughs> คุณพ่อยังสร้างไว้ให้อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่หลายคนที่จะทำในกล่องที่หนึ่งเนี่ย ณเวลาใดเนี่ยอาจจะมีไม่กี่ครั้ง
นี่ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมรายการพลังงานวันนี้เขาถามว่า
ครับ
ถ้าบ้านผมที่มีการวางโครงสร้างสมัยก่อนมาแต่ผมสนใจอย่างที่ท่านรองอธิบดีว่าว่าน่าจะมีการประหยัดพลังงานได้ตั้งแต่โครงสร้างผมมาปรับเปลี่ยนบางส่วนเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มควรหรือไม่ควร
ครับ
ถ้าถ้าเป็นในเรื่องของโครงสร้างในบ้านจะผนังก็ดีเปลี่ยน ต่างๆเนี่ยควรไหมคะ
คือผมว่าถ้า มีความพร้อมนะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอาคารได้
อือฮึ
ผมก็คิดว่าน่าจะคุ้มค่านะครับแต่ขึ้นอยู่กับแพทเทิร์นการใช้อีก นะครับเพราะบางทีเปลี่ยนสารพัดเลยนะแต่ว่าเผอิญมันประหยัดได้นิดเดียวเนี่ยมันก็อาจจะ
อืมค่ะ ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มนะครับสู้มาเปลี่ยนกล่องที่สามเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ดีกว่าอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างนะครับ บ้านเพื่อนผมนะครับตอนน้ำท่วม
โอ้เหมาะ
น้ำท่วมก็เป็นจังหวะที่เขาต้องปรับปรุงบ้าน
เสียหายกันเยอะมาก
ใช่เขาก็เลยปรับปรุงบ้านอย่างเช่น
ค่ะ
ทำผนังใหม่เพราะผนังเก่าเนี่ย
อืม
จะด้วยความขึ้นราก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ตัดสินใจทุบ ทุบผนังเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนฝ้าเปลี่ยนอะไรเนี่ย
อืม
ผมก็แนะนำบอกว่าเฮ้ยถ้าไหนๆเองจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะ ก็เปลี่ยนให้มันเป็นอุปกรณ์ประหยัดพลังงานสิ
อ่า ค่ะ
ง่ายๆก็คือถ้าเป็นกรอบอาคารเนี่ยก็แนะนำให้หุ้มฉนวน
อืม
นะครับหรือวิธีง่ายที่สุดก็คือก่อกำแพงสองชั้นเพราะว่าอากาศเนี่ยคือฉนวนที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างถ้าคุณปุ๊กหรือท่านผู้ชมไปเมืองหนาวเนี่ย
อ่าฮะ
ผมแนะนำให้ใส่เสื้อผ้าหลายชิ้น
ค่ะ
แทนที่จะใส่เสื้อหนาวหนาๆตัวเดียว
เพราะว่ามันจะกันหนาวได้ดีกว่าเหรอคะ
ถูกต้องเพราะว่า ช่องว่างระหว่างเสื้อผ้าบางๆสองหรือสามชิ้นเนี่ยมันมีอากาศอยู่อากาศเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เขาเรียก air gap นะครับ air gap เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ความร้อนของร่างกายไม่ออกและความเย็นไม่เข้า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เสื้อบางๆหรือว่าเสื้อ เสื้อชั้นในเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สองหรือสามชั้นดีกว่า แล้วก็บางๆหนาๆนะครับเป็นต้นลักษณะเดียวกันครับกับการที่ทำผนังบ้าน
ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆ อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับแทนที่ท่านจะก่ออิฐบล็อกก้อนเดียว
ชั้นเดียวเลยอืม
ท่านก็อาจจะก่ออิฐมอญ ชั้นหนึ่งหรือสองชั้นแล้วมี air gap ตรงกลางนี้เป็นต้นก็เป็นวิธีการที่ทำให้ความเย็นไม่ไหลออกความร้อนไม่ไหลเข้านะครับสำหรับการปรับปรุงอย่างง่ายนะครับหรือวิธีอีกแบบวิธีก็ทำเป็นตู้เย็นอะไรก็คือใส่ฉนวนเข้าไป
อืม ค่ะ
ใส่ฉนวนเข้าไปเป็นต้นแต่ฉนวนส่วนใหญ่จะเหมาะกับ ผนังหรืออาคารที่จะต้องปะทะกับแดด นะครับ
ข้างนอกเลยชั้นนอกสุด
เช่นหลังคาหรือว่าในทิศตะวันตกทิศใต้นะฮะเป็นต้น
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็ดีเพราะทุกวันนี้อย่างที่พวกเรารู้นะท่านผู้ชมประเทศไทยนี่ก็ร้อนอากาศก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นเข้ามาถึงบ้านก็ต้องเปิด เครื่องปรับอากาศซะส่วนมากอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นการวางทิศทางหรือการออกแบบอาคารให้รับกับ
แต่
สภาพร้อนชื้นของไทยเนี่ย จะส่งผลกับการประหยัดเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าหัวใจก็คือหนึ่งการลดแรงปะทะกับแดดกับสองการที่ทำให้เกิดลมนะครับเพราะลมเนี่ยจะชะ
ค่ะ
เอาความร้อนที่สะสมออกไปนะครับเป็นต้น
ค่ะ และที่เขาบอกว่าบ้านที่มีหน้าต่างเยอะๆดีนี่จริงไหมคะ ช่วยระบายลมอะไรเงี้ยความความคิดความเข้าใจอย่างนี้ยังยังคงใช้ได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือ
ยังยังได้อยู่
การที่มีอาคารทรงทรงสูงโปร่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีช่องทางอากาศเนี่ยจะเป็น ตัวช่วยที่ทำให้อากาศโฟลว์ ออกนะครับแล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยไม่ร้อนไม่ไม่มีการสะสมความร้อนแต่ในหลายกรณีเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะครับ
อืม
บ้านเก่าจะมีปัญหาก็ตรงที่ว่าตอนที่ออกแบบแต่แรกเนี่ยลมพัด แต่ว่าอยู่บางบึกตึกบังเพราะตึกบัง
เดี๋ยวนี้ตึกบัง <laughs> คอนโดมาอยู่ใกล้
เลยกลายเป็นว่า
เออ
ไม่ไม่สบายดังเคย นะครับอย่าง
ค่ะ
อย่าง ที่ทำงานผมเนี่ย มีตึกอาคารเก่ารุ่นรัชกาลที่หกอยู่
อืม
ออกแบบมาเป็นอาคารสูงโปร่งแล้วก็มีช่องระบายอากาศเยอะเดาว่าคงเป็นแมนชั่นหรือเป็น บ้านพักที่ลมโกรกมากสมัยก่อน
อืม
น่าจะสบายปัจจุบันตึกล้อมหมด
ค่ะ ร้อนไหมคะ
ก็เลยก็เลยอบไป <laughs> นะครับ
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นโดยโครงสร้างนี่คืออยู่ในกลุ่มของกล่องที่หนึ่ง
โดดใช่ ครับ
แล้วกล่องที่สองล่ะคะ
ของที่สองคือการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์
ค่ะ
เปลี่ยนอุปกรณ์คือถ้ารู้ตัวว่าอุปกรณ์นี้ เก่าแล้ว กินไฟหรือว่ากินพลังงานกินน้ำมันแล้วถ้าถึงจุดที่เปลี่ยนก็อยากให้คำนึงถึงการประหยัดพลังงานด้วย
ค่ะ air condition นี่ถือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่
ทุกอย่างเลยครับแอร์รถยนต์
โอ้โหรถยนต์ด้วยเหรอคะ
รถยนต์ครับผม
รถยนต์นี่ต้องเปลี่ยนยังไงคะขออนุญาต
ผมยกตัวอย่างรถยนต์เนี่ยถ้าท่านใช้รถอยู่แล้วถึงวันหนึ่งจะซื้อรถใหม่
ค่ะ อันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยกว่าบ้าน
ใช่ถูกต้องครับแล้วผมเนี่ยอยากจะให้คำนึงถึง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่ความแรงหรือว่าแค่ความสวยงาม
ค่ะ
อยากจะให้คำนึงถึงว่าอัตราการใช้น้ำมัน
อืม
ให้เหมาะสมกับ กับเราถ้าเราเป็น คนเมืองนะครับเราไม่จำเป็นเน้นรถใหญ่
ค่ะ อ่า
นะเน้นรถเล็กนะครับรถเล็ก
ไม่ต้องใช้เครื่องแรง
อ่าใช่ถูกต้องก็อาจจะเป็น
สูงมากนะคะ
Eco Car ซึ่งใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ได้ก็มีโอกาสได้ประหยัดได้สูงนะแต่ว่าถ้าเราต้องวิ่งต่างจังหวัดเยอะๆอ่า
อืม เป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนนะคะ
ก็อาจจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับสมรรถนะตัวเองแต่ว่าอัตราการใช้พลังงานเนี่ยจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่อยากจะ ให้คำนึงถึงอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเลือกแล้วไหนๆจะเปลี่ยนเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่เราต้องต้องใช้กินพลังงานแล้วเนี่ยเลือกไอ้รุ่นที่มันประหยัด
ค่ะ อืมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าเราซื้อรถคงจะต้องดูระยะยาวด้วยเนื่องจากว่าต้องเติมน้ำมันกันอยู่เป็นรายจ่ายที่โอ้โหต่อเนื่องจนกว่าเราจะขายรถคันนั้นไปอะนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ต้องให้คิดให้ดีอะไรนี้เป็นเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืนนะแต่ยังมีอีกหลายประเด็นนะคะที่อยากจะเรียนถามท่านดร.ทวารัตน์เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะในการพลังงานวันนี้ได้ในสัปดาห์หน้าค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านดร.ทวารัฐ
ครับ
สูตะบุตรอย่างยิ่งค่ะ ค่ะแล้วก็ไปที่ช่วงหน้ากันต่อนะคะกินเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการพลังงานวันนี้ค่ะในสัปดาห์นี้ดิฉันปันพักศิชารับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนว่าในช่วงนี้นะคะปันพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ห้องอาหารจีนหลงฟงที่โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดรัชดานั่นเองค่ะต้องบอกว่าสไตล์การตกแต่งห้องอาหารจีนของที่นี่นะคะดูมีความร่วมสมัยนะคะที่ผสมผสานความเป็นจีนแล้วก็ได้ประยุกต์ดัดแปลงนะคะให้มีความทันสมัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นรวมถึงเมนูอาหารที่หลากหลายค่ะทั้งสไตล์บุฟเฟ่ à la carte แล้วก็แน่นอนว่าห้องอาหารจีนหลงฟงแห่งนี้นะคะมีเทศกาลอาหารที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนและตอนนี้ค่ะปันนั่งอยู่กับเชฟอำนาจแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเชฟคะตั้งแต่เข้ามาบรรยากาศเนี่ยเหมือนแบบว่าเข้ามาที่เมืองจีนเลยเพราะว่าหลงฟงเนี่ยเป็นมีความหมายด้วยนะชื่อนี้ค่ะ
ครับ เป็นเอ่อหงส์กับมังกร
หงส์กับมังกรนะคะเพราะว่าจะเห็นตั้งแต่ประตูทางเข้าก็จะมีรูปเป็นมังกรเลยนะคะก็
ครับ ครับ ครับ
ต้องบอกว่าสไตล์การตกแต่งสวยงามมากๆนะคะมาพูดถึงในเรื่องของเมนูอาหารกันบ้างที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของบุฟเฟ่ด้วยที่ปันทราบมานะคะเป็นไงบ้างคะเชฟ
ก็บุฟเฟ่ที่นี่ก็จะมีทั้งเช้าและเย็นครับ
ค่ะ
ครับ ก็เมนูก็จะมีให้เลือกหลากหลาย
ค่ะแล้วแต่เราสั่งเลยนะคะ
รวมดิ่มซำกับบาร์บีคิว
ค่ะ
ก็ทั้งหมดอะมีแปดสิบแปดสิบหกอย่าง
เยอะมากแปดสิบกว่าโอ้โหแปดสิบกว่าเมนูเลยนะคะรวมถึงเป็น
ครับ
à la carte ก็แล้วแต่สมมุติอยากทานบุฟเฟ่สั่ง à la carte ด้วยก็ได้
ได้ครับได้
ก็มีทางเลือกที่หลากหลายมากๆนะคะ
ครับ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยว่าปกติจริงๆอาหารเนี่ยห้องอาหารจีนแห่งนี้มีอาหารให้เลือกหลากหลายอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญเนี่ย มีในส่วนของเทศกาลอาหารด้วยที่จัดที่จัดไปแล้วนี่มีอะไรบ้างคะเชฟ
ที่จัดไปแล้วก็เป็น Canadian Lobster ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็มานี้ก็จะเป็นเอ่อปูอลาสก้า
ปู阿拉斯ก้าต้องบอกว่าเทศกาลปู阿拉斯ก้านี้จะเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่
วัน
ที่หนึ่งกรกฎาคม
ที่หนึ่งกรกฎาคมใช่ครับ
ค่ะจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถมาได้เลยแต่ว่าคุณผู้ชมบอกโอ้โหเราพูดกันมาขนาดนี้เรามาดูหน้าตาเมนูอาหารต่างๆดีกว่านี่เลยค่ะด้านหน้าปันกับเชฟนะคะตอนนี้
ครับ
โอ้โหเชฟคะแต่ละอย่างนี่คือทุกอย่างในที่นี้ใช้ปู阿拉斯ก้ามาทำหมดเลย
ใช่ครับ
อืมค่ะ
เป็นพระเอกเลยครับ
อืมเป็นพระเอกของเทศกาลนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้เชฟแนะนำแต่ละเมนูกันก่อนเลยค่ะเริ่มจากนี่จานนี้เลย
<laughs> ครับ อัน อันนี้เป็นปูอลาสก้าอบชีสครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ
อันนี้
เอาเป็นเมนูนี้ก็ได้ค่ะเชฟ
เอากล้ามใหญ่เลย
ค่ะ
ผมแนะนำ
เชฟจริงๆนี้ขั้นตอนเราเนี่ยเราต้องอบประมาณกี่นาทีคะเชฟ
อ๋อขั้นตอนนี้เรา
ค่ะ
เราต้องเอาปูไปทอดก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ครับ ทอดเหมือน ให้มันสุกแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเราก็ไปอบกับชีสอีกเพิ่มอีกนิดนึง
โอ้โห ต้องบอกว่ามีกลิ่นหอมมากๆนะคะเดี๋ยวปันชิมดูนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ คือไม่เลี่ยนนะคะตอนแรกบางคนอาจจะแบบว่าเลี่ยนหรือเปล่าแต่จริงๆไม่เลี่ยนเลย
ไม่เลี่ยนครับ
แล้วเนื้อปูสดใหม่มากๆผสมผสานกับชีสเนี่ยคือหอมมากทานเข้าไปจะทราบเลยว่ากลมกล่อมแล้วก็นุ่มด้วย
ครับ
อร่อยมากๆค่ะเชฟคะต้องขอโชว์ค่ะว่า ใหญ่มากเชฟไม่กักเลยนะคะ <laughs> ให้แบบว่าเต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ ให้ทานกันเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลยนะคะ
ครับ
เมนูถัดไปนี่
อันนี้เป็นสลัดเซี่ยงไฮ้นะครับ
ค่ะ
สลัดเซี่ยงไฮ้ก็จะทานคู่กับผักสด
ค่ะ
กับพวก green oak red oak พวกนี้นะครับ
ตอนแรกที่เชฟดีไซน์มาเนี่ยว่าแบบเออเราลองใช้ปู阿拉斯ก้าไหมตอนแรกเชฟคิดว่าไงบ้างคะแบบเมนูต่างๆเนี่ยเราควรจะผสมผสานยังไงแต่ละอย่างที่เชฟได้คิดค้นขึ้นมา
อ๋อแต่ แต่ละเมนูเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอเรามาได้ปูอลาสก้าซึ่งซึ่งเป็นเป็น เป็น world ingredient อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลองมาผสมผสานดูมันก็
ลงตัว
ลงตัวดี
อืมค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆทุกเมนูเชฟดีไซน์หมดเลย
ครับผม
อืมนี่ค่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าใครชอบทานผักก็ทานคู่กับผักได้ด้วยนะคะ
ครับ จะรสชาติจัดจ้านนิดนึง
อืม
สลัดตัวนี้ ถ้าทานคู่ผักกรอบจะ
อืม
ดีมากนะ
อร่อยมากค่ะ เข้มข้นมากค่ะเชฟ
ครับ
ไปที่จานสุดท้ายกันเลยค่ะเชฟ อือหือ เพราะว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะคะ เชฟคะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราแบบต้องใช้เวลานานไหมคะกว่าจะออกมาเมนูหนึ่งเนี่ย
ครับ อ๋อไม่ไม่นานหรอกครับแต่จริงๆจองล่วงหน้าสัก ยี่สิบนาทีก็ได้ทานแล้วครับ
อืม อ่า ต้องบอกว่าเมนูนี้ ใครมาก็ต้องรับประทานนะคะเป็นเมนูเด็ดจริงๆอย่างนี้พาครอบครัวมาทานด้วยก็ได้ พาเพื่อนๆมาด้วยก็ได้นะคะ
ครับ
อ่า เดี๋ยวเราต้องมีเส้นด้วยนะคะเชฟนี่ อันนี้เส้นเราต้องไปผัดก่อนไหมคะเชฟ
ใช่ครับอันนี้บะหมี่ฮ่องกงต้องเอาไป
ค่ะ
ไปทอดก่อนแล้วก็มาผัด
อื
มันจะมีกลิ่นหอมมัน
ม ค่ะ อือหือ อร่อยมากค่ะ ผสมผสานได้ เส้นเนี่ยเหนียวนุ่มเนื้อปูก็สดใหม่นะคะมีความผสมผสานที่ลงตัวต้องบอกว่าทุกจานเนี่ยเชฟได้คัดสรรแล้วก็ออกแบบมา ทุกเพศทุกวัยทานได้หมดสำหรับคนที่ชื่นชอบปูเป็นพิเศษเนี่ยจะยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยนะคะเชฟคะ
ครับ
อยากให้เชฟฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสำหรับใครที่เดินทางมาสามารถมาได้กี่โมงถึงกี่โมงบ้างคะ
ครับก็ที่นี่จะเปิดตั้งแต่สิบโมงเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดโมงถึง
ค่ะ
บ่ายสองโมงครึ่ง
ค่ะ
ครับแล้วก็เปิดอีกทีหกโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
อืมค่ะ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถมารับประทานอาหารจีนได้นะคะห้องอาหารจีนหลงฟงนะคะที่โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดรัชดาแห่งนี้ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟอำนาจและทางโรงแรมด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้รายการพลังงานวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะปันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับรายการพลังงานวันนี้ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ค่ะหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งทาง TNN สองค่ะวันนี้ปันต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ